ใครที่นี่ครับที่เป็นคนขี้เหงาบ้างครับรู้สึกว่าเหงาบ่อยเวลาที่อยู่คนเดียวแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าจะแก้ยังไงผมเชื่อว่าหลายคนเป็นแบบนี้โดยเฉพาะคนที่โสดและแบบอาจจะเป็นคนที่ i n รเวิร์ t ไม่ค่อยได้ออกไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมมีวิธีที่สามารถทําให้คุณเนี่ยจัดการกับความเหงาได้แบบทันทีนะคนที่ฟังคลิปนี้อยู่คุณสามารถทําได้ตอนนี้เลยไม่จําเป็นต้องไปทําอะไรมันยุ่งยากเลยและแน่นอนครับว่ามันทําให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้แน่นอนมาเริ่มกันเลยครับข้อที่ห่งครับก็คือคุณ คุณอยากทํามันให้สําเร็จในแต่ละวันมันไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับมันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบง่ายๆก็ได้ไม่ว่าจะเป็นแบบจะดูซีรีส์ให้จบหรือจะออกกําลังกายให้ครบวันละหนึ่งชั่วโมงเป็นเวลา5วันต่อสัปดาห์หรือฉันอยากจะทํางานเนี้ยให้เสร็จเท่านี้เท่านี้เท่านี้ภายในเวลาเท่านี้เท่าน,านี้คุณรู้สึกไหม,มว่าเวลาที่คุณเนี่ยมีสิ่งที่คุณโฟกัสและคุณอยากจะทํามันให้สําเร็จอะ่ะคุณจะลืมเรื่องเหงาไปเลยนะเพราะอะไมไมเพราะคนเราเนี่ยที่เหงานะมันเกิดมาจากการที่เราว่างมันถึงมีเวลาไปคคิดถึงงงเเเรรื่่อวาาาามมหแตี กระจที่จะแบบคิดเรื่องต่างๆเพื่อให้เราแบบเฮ้ยอยากทานี้ให้สําเร็จวะอยากไปถึงเป้าหมายนี้วะมันจะทําให้เราเนี่ยเบี่ยงเบนออกจากความเหงาได้ซึ่งตอนนี้คุณก็สามารถทําได้ทันทีคุณลองนึกดูว่าอะไรที่คุณยังไม่ได้ทําแล้วคุณอยากจะทํามันให้สําเร็จภายในระยะเวลาเท่าไหร่สิ่งนี้จะทำให้คุณหลุดจากความเงาที่คุณรู้สึกอยู่ตอนนี้ได้เลยทันทีไม่จําเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งง่ายๆทาได้ทันทีแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ต่อมาข้อที่2ครับก็คือคุณต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆครับทำไมสิ่งนี้ถึงสําคัญคนเราครับถ้าหากเราใช้ชีวิตกับแพชชั่นความหลงไหลเป้าหมายของเรามันจะเป็นสิ่งที่ทําให้ชีวิตเราเนี่ยเหมือนกับว่ามีแรงขับเคลื่อนมีสิ่งยึดเหนี่ยวและไอสิ่งนี้แหละมันทําให้ชีวิตของคุณเนี่ยไม่น่าเบือ่อแล้วทำไมผมถึงต้องโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองเพราะการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าคุณได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่คุณไม่เคยรู้และสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะกําหนดทิศทางในชีวิตของคุณว่าคุณนคควรจจเาใุณไไปทงห คุณจะได้เรียนรู้สิ่งที่คุณไม่เคยรู้คุณจะได้รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่คุณไม่เคยทำไอ้สิ่งเหล่านี้แหละมันทําให้ชีวิตคุณมีสีสันและมันสามารถทําให้คุณลืมความเหงาไปได้คุณลองนึกดูเวลาที่คุณได้งานใหม่ไปต่างประเทศคุณไม่เหงานะเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันเจออะไรใหม่ๆคุณจะเหงาเวลาที่คุณอยู่ต่างประเทศก็ต่อเมื่อคุณเริ่มชินกับมันแลละหรือคุณอยู่มานานแล้ว คุณเห็นแพทเทิร์นความเหงาไหมไม่นจะเป็นความเคยชินกับอะไรเดิมๆดังนั้นการที่คุณเรียนรู้ทักษะใหม่ๆมันช่วยทําให้คุณหลุดพ้นจากความเหงาตรงนั้นได้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณสามารถทําได้เลยสมมติตอนนี้คุณนั่งอยู่คุณเหงาใช่ไหมคุณลองคิดดูว่าเฮ้ยมีอะไรบ้างที่ฉันรู้สึกว่าฉันอยากพัฒนาลองเสิร์ช Google เข้าไปดูดิว่าเฮ้ยเออมันต้องเริ่มจากจุดไหนฉันถึงจะพัฒน,นาต่อไปได้ต้องไปอ่านหนังสือแบบไหนต้องไปลงคอร์สแบบไหนเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันทาให้ค 去冲荒冲，去 มาข้อที่3ครับก็คือการพบปะผู้คนครับมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมมันไม่แปลกที่เวลาคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณจะรู้สึกเหงาเพราะเราชอบเวลาที่เราอยู่กับคนเยอะๆทั้นการพบปะผู้คนเป็นสิ่งที่จําเป็นที่ทําให้คุณคลายเหงาคุณอาจจะออกไปเจอเพื่อนคุณบ้างถึงแม้ว่าใจคุณอาจจะไม่ได้อยากขนาดนั้นแต่คุณทําเพื่อให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณได้เข้าสังคมบ้างหรือถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ทำได้ตอนนี้แต่อยากทาได้ตอนนี้คุณก็อาจจะเข้าไปในคอมมูนิตี้ที่เป็นกลุ่มออนไลน์ก็ได้อง เป็นคนคุยกันจะเป็นแฟนกันแต่คุณรู้สึกว่าคุณมีเพื่อนที่เอาไว้คุยในเรื่องที่คุณสนใจแบบเดียวกันอาจจะเป็นกลุ่มคนรักหมาแมวหรืออาจจะเป็นกลุ่มแบบอย่างที่ผมตั้งขึ้นมาก็่ได้ moving on with c h o n k i s ตรงนั้นก็จะมีกลุ่มที่แบบคนให้กําลังใจกันและกันมีเพื่อนที่พูดคุยกันในเรื่องที่เป็นกําลังใจให้แบบ move on ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันช่วยให้คุณคลายเหงาได้หรือถ้ากว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากทําแบบนี้ผมบอกนะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการที่คุณแบบโทรหาใครสักคนี่กน้ย็ชว ด้วยคุณคลายเหงาได้ในช่วงเวลาประมาณหนึ่งแต่ผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าที่ผมแนะนาไปเมื่อกี้ว่าเฮ้ยให้เข้าไปในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยมันแตกต่างจากการเล่นโซเชียลนะการที่คุณนั่งถ่าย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 แบบเนี้ยมันอาจทําให้คุณยิ่งเหงาได้เพราะอะไรเพราะว่าบางทีคุณถ่ายไปคุณเห็นว่าเอ้ยไอ้นี่อยู่กับเพื่อนเพื่อนเยอะจังว่าไอ้นี่มันดูมีความสุขจังว่าคุณจะเกิดการเปรียบเทียบในใจของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจําเป็นต้องระวังเรื่องนี้เวลาที่คุณถ่ายถ่ายโซเชียลไปเห็นชีวิตคนคุณนั่งเหนนี้อาจให้คุณยิ่งเหาาาาไไดด้้เเเเเพรระะะะนนนัคุณจจปป็ลยว่ข้าไปในกลุ่มที่แฮป ที่คนสนใจเหมือนกับเราอะไรเงี้ยมันทาให้คุณเนี่ยคลายความเหงาได้และนี่ครับก็คือ3ข้อที่สามารถช่วยให้คุณเนี่ยคลายความเหงาได้แบบทําได้ทันทีและทําได้ระยะยาวด้วยหรือถ้าหากว่าใครครับที่สนใจกลุ่ม Moving On with c h h r i s นะครับอยากเข้ามารับกําลังใจอยากเข้ามารับพลังบวกคุณสามารถพิมพ์คําว่า Moving On with c h h r i s ที่ช่องเสิร์ชเฟซบุ๊กได้เลยครับซึ่งในกลุ่มนี้นะครับผมก็จะมีการที่แบบเข้าไปไลฟ์พูดคุยกันในเรื่องของปัญหาของคนต่างๆที่รู้สึกว่าอยากจะ move on แล้วถ้าหากว่ามีอะไรดีๆมีคลิป ดีๆผมก็จะเอาเข้ามาแชร์ในกลุ่มนี้เรื่อยๆซึ่งกลุ่มนี้นะครับผมจะปิดรับคนในวันที่29กุมภาพันธ์ปี2567นะครับหากว่าใครสนใจนะครับรีบสมัครกันเข้ามาเลยกลุ่มนี้รับจำนวนจำกัดนะครับถ้าหากว่าเกิน20,000คนแล้วผมจะปิดรับคนทันทีแเราพบกันครับผมชองคีริสครับ